แล้วถ้าผมโดนปลดเมื่อไหร่นะเราก็เตรียมตัวหย่ากันได้เลย
คุณไม่กล้าหรอก
ถ้าผมต้องอยู่ข้างคุณแบบที่ไม่มีตำแหน่ง คนอื่นจะมองผมยังไง อยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีเนี่ยผมไม่อยู่ดีกว่า
พี่ทูลพี่ทูลพี่ทูล
บอร์ดเสนอให้ปลดพิทูล
ไม่ได้นะครับคุณแม่ผมไม่ยอม
แล้วจะทำยังไง มันขึ้นอยู่กับเสียงข้างมาก
แต่มันก็ต้องมีทางออกสิครับที่ไม่ใช่ทางนี้
เธอก่อเรื่องนะ เธอก็ต้องรับผลของมัน
แต่คุณแม่ก็ช่วยพูดให้ผมได้นะครับ บอร์ดก็ฟังคุณแม่เสมอ
ฉันช่วยแก้ตัวให้เธอตั้งหลายครั้งแล้ว แต่เธอก็ยังทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเธอต้องเปลี่ยนใจเขาด้วยผลงาน กลับกันไปได้ละ อาทิตย์หน้าจะมีประชุมเรื่องนี้
คุณแม่ครับ
คุณแม่คะ เพนนีกำลังจะไปเจรจากับลุงเฮนรี่ค่ะ แล้วโครงการของพี่ทูลเนี่ยก็กำลังจะเริ่ม ยังไงโปรเจกต์นี้ก็ต้องเป็นของพี่ทูลคนเดียวค่ะ
เคลียร์กับพวกนั้นให้จบ แล้วเริ่มโครงการศูนย์ปอดให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ต้องปลดพิทูล
พี่ทูล
ได้ยินแล้วใช่ไหม บอร์ดกำลังจะปลดผม สะใจคุณแล้วใช่ไหม
คุณพูดเหมือนว่าเพนนีเป็นคนก่อเรื่องอะ ทั้งที่
ผมเป็นคนก่อเรื่อง ผมเป็นคนผิดใช่ ผมผิดพอใจคุณหรือยัง แล้วถ้าผมโดนปลดเมื่อไหร่นะเราก็เตรียมตัวหย่ากันได้เลย
คุณไม่กล้าหรอก
ถ้าผมต้องอยู่ข้างคุณแบบที่ไม่มีตำแหน่ง คนอื่นจะมองผมยังไง อยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีเนี่ยผมไม่อยู่ดีกว่า
พี่ทูลพี่ทูลพี่ทูล
ปล่อยพี่ทูลไปดีไหม ถ้าเหนื่อยนักอ่ะก็พักแค่นี้นะลูก
ไม่ค่ะแม่ เพนนีจะไม่ยอมเสียคนรักไปแน่
ถ้าอยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ ทำไมลูกถึงจะทน
ก็เพนนีรักเขาค่ะ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีสักวันอะ ที่เขารักเพนนีค่ะแม่
แม่ของนิชาเนี่ยเขาอาละวาดลูกขนาดนั้นน่ะ แล้วลูกจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไง
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน